สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนจ้า
สวัสดีครับ
มาพอกันทิพย์แล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องคะกินข้าวค่ะ มื้อนี้ทิพย์อยากกิน เมนู
เอาอะไรดีอะไรก่อน
ข้าวสวย อะไร
เอาอะไรโชว์พี่น้องก่อน
อ๋ออ่างพี่น้องบ่ใส่กล่องใหญ่ก็เลยบ่ได้แบบ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องจ้าคุณ แกงเผ็ดเนื้อพี่น้อง แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือแล้วก็ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ
ไข่เจียวครับพี่น้อง
ขาดบ่ได้พี่น้องแนวเผ็ด
พริกน้ำปลา
จ้ะมาโอ้ยผมเลยสิถือ ข้าว มาพี่น้องกินข้าวกันจ้ะอากาศ ฝนตกตั้งเมื่อคืน
ฝนตกลิ่นๆครับพี่น้อง
แล้วก็อากาศเย็นดีมากๆเลยหนาว
ก็บ่รินหรอกว่าเดี๋ยวตกค่อยเดี๋ยวตกแรงอยู่ ตกมาห่ำดอกบักม่วงว่าซั่น
อันนี้มะเขือที่ซื้อมาตั้งแต่ตลาดเด้อจ้ะที่บ่ได้เก็บมาแต่นาแม่มันเลยเป็นแบบเป็นเม็ดดำแน่เพราะมันประมาณ เกือบอาทิตย์ละมั้ง ในตู้เย็นเสียดาย เลยกินอันเก่าก่อน นี่ พริก โรยไปเลย
ตื่นขึ้นเช้าผมตื่นเช้าขึ้นตื่นขึ้นเช้า ตื่นเช้าขึ้นผมก็ไปเฮ็ดดำเนินเรื่อง ทะเบียนพาณิชย์นะครับเรียบร้อยแล้วได้มาแล้วครับ ขออนุญาตขายของขายอาหาร เบ็ดเตล็ดแล้วก็
อาชิ
นั่นนู่นนี่ครับว่ากันไป เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะเพิ่นว่ามันครอบคลุมอยู่เพิ่นเฮ็ดอั่นไปย่านน้อยลอลิงไปย่านใหญ่อิหยังน่ะ เอาหยังอะ ขออนุญาตเปิดแอร์พี่น้อง <laughs>
ขออย่าเปิดแอร์เพราะว่าอย่างมันจะกินแนวหอนลงไปมันสิหอนในร่างกาย
เทิงเพิ่นเฮ็ดแนวกินเพิ่นอยู่หม้องร้อนมานำ มามาครับ แซ่บเลย ซดน้ำอีกแล้ว
แซ่บไปเลย
ทักทายพี่น้องเลย เช้านี้เอ้ยสวยนี่โดยคลิปนี้ก็แล้วกัน
มื้อนี้ก็เอาคลิปน้องมิลินลงก่อน มื้อที่ไปเมื่อวานไปซื้อเครื่องปริ้นพี่น้องก็เลยเอาลงมื้อนี้เพราะว่ามันดึก น้องเป็นตาซังตาซังตาซังอีหลีพี่น้องเลี้ยงง่าย
คันเด็กน้อยให้ว่าตาซัง คือหมาน้อย
เลี้ยงง่ายคัก อุ้มอยู่อยากนอนมันก็นอนโลดพี่น้องจ้า
อืม ต้องเนื้อคำหนึ่ง
ฮ้อน ฮ้อนมะเขือ
เนื้อคือหยาบนะ หยาบบ่จะกินหยาบบ่
เนื้อซื้อมาแต่แมคโครวัน
บ่
บ่หยาบดอกเจ้าของแขวยำบ่ได้
บ่ ลึดเลยพี่น้อง
ก็เลยใส่หน่อยๆบ่ได้ใส่หลาย ว่าเธอต้องมากินน้ำเนี่ยกินน้ำบ่ได้เนี่ย
เน้นน้ำไปก่อน มะเขือก็ได้ปะ โอ้ มะเขือก็ฮ้อนอยู่เนี่ย
ฮ้อนแล้วเนาะ
กับไข่เจียวกับเข้ากันดีนะพี่น้อง
นี่แหละ
เยี่ยม
แกงเผ็ดไข่เจียวแล้วก็น้ำพริกเนี่ยเข้ากัน
อืม
เขาแล้วเพิ่นก็สิไปอำเภอแล้วก็ตอนแรกเพิ่นสิไปหาคุณยายนะคะไปเยี่ยมคุณยาย
ยายยัง <coughs> อาการทรงๆ
บ่ให้ออกง่ายดอกหมอ
อืม
เลยก็ยากมีแต่ผู้อยากยาก
อืม ตืมเป็นตืมเลยบัดนี้คุณยาย
มีผู้ใดอยู่นำเราเด้มื้อน่ะ
อืม
ปกติร้านอยู่สิบอกบ่ให้ย่างนะ เป็นจั่งใดบาดนี้ ยากตื่มกว่าเก่า
โอ้ สะโพกเด้อเพิ่นฮ้อน บักพริกเบิดรสหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง บักพริกแพงบ่เจ้าซื้อ ขึ้นบ่ราคาขึ้นบ่
บ่รู้ก็มีแต่สั่งเพิ่นว่าเป็นโลเอาเป็นโลโลดแพงบ่แพงบ่ได้ถามราคา
อืม
ซื้อของบ่เคยถามราคาพี่น้องเราต้องการหยังก็เอาหยังก็ซื้อโลด
วันนี้เด็กๆไม่มีอะไรกินค่ะ กินอะไรไม่ได้เลยค่ะ
หอนมะเขือ
ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆแล้วโอ้ ม่วนดีอยู่เด้พี่น้อง <laughs> มื้อนั้น ผ่านหยังกันมาหลายเติบอยู่เด้ <coughs> เบิ่งทรงคือยังแป๊บเดียวนี่แหละ แต่ว่าก็ สิ2ปีแล้วเนาะ โอ้สิปีหนึ่ง
นั่นบ่
ปีหนึ่งสิเข้าปีหนึ่งแล้ว สิ2ปี
เพราะว่าทิพย์เริ่มเฮ็ด YouTube ปีที่แล้วเนาะ เดือนกุมภา มีนา เริ่มเฮ็ด YouTube อ่ะ
แม่น เพราะว่าหลังจากผมบวชแล้ว ผมสึก ลุยกัน เป็นจริงเป็นจัง
แต่โควิดล่ะไปพี่น้องจ้ามาพร้อมโควิด
แต่ว่าอันหัดให้เฮ็ดนั่น หัดให้
2 ปีที่แล้ว
โดนแล้วครับ ผมเปิดช่องไว้ท่าแล้ว แล้วก็ หัดเพิ่นก็เอาไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ หา reference หาคอนเทนต์ ก็เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ที่แรกก็แต่อยากหัวเบิดซุคนล่ะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> ต้อง YouTube รวมทั้งเรา
บ่ได้อยากหัวหยังหรอกพี่น้องมันอยากหัวแค่ว่า เราบ่เคยมาเฮ็ดแล้วเว้าอยู่ในกล่องผู้เดียวจั่งซี้นะจักสิเว้าหยัง แรกๆพร้อมเอาเพลงใส่พร้อม พี่น้องแนะนำมาบ่เป็นธรรมชาติเอาเพลงออกก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุง
ตอนแรกคนติดตามเท่าไหร่
40 กว่าที่เปิดไว้
เอาไปเอามาพันคนภายใน จักอาทิตย์เองผ่านเกณฑ์นะพี่น้อง
พันเกณฑ์เดือนหนึ่งบ่ถึง
ประมาณนั้นแล้ว
ถึงบ่
กลมๆไปเดือนหนึ่งไปรวมๆ เพราะว่า แต่ว่าผ่านเกณฑ์มาได้ก็แบบ เงืดผมก็ยังงงเลยเอา ผ่านมาได้จั่งใดวะคือเร็วแท้วะคือใหญ่ไวแท้วะนะ
ก็มีพี่น้องให้กำลังใจนี่ล่ะ
จังว่านั่นล่ะ พูดถึงว่าแบบ คนที่เพิ่งเริ่มจั่งซี้นะ คือจั่งผมนี่โอ้ยเป็นปีกว่า2ปีบ่ได้พี่น้อง จั่งผ่าน แต่พอผ่านแล้วก็ริ้วๆๆๆเลยบัดนี้ อีกหนึ่งทริปคือกัน พอผ่านแล้วก็โอ้ ฮอดแต่ 3,000 เด้อเนาะตอนนั้น จวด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 ขึ้นไป 6-7,000
ถ้าบ่มีพี่น้องทิพย์ก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องจ้า
ครับผมอีหลีนั่นแหละ
แล้วก็ อยากฝากพี่น้องคนที่เพิ่นอยากเฮ็ดช่องเพิ่นก็มาคอมเมนต์ที่เพิ่นเนาะเพิ่นอยากเฮ็ด
อืม
ลงมือทำเลยจ้ะพี่น้องจ้า
บ่ต้องคิดครับ
จ้า
บ่ต้องคิดหลาย
เอาความรู้สึกที่ทิพย์เคยผ่านมาบอกพี่น้องดีกว่า
เพราะว่าเรามาเฮ็ด เราบ่ได้เสียหลาย
มันเป็นชีวิตเฮา
อืม บ่ได้เสียหลาย
มันเป็นเรื่องราวของเราอะนะ
แม่นครับ
เฮาบ่ได้ไปเอาชีวิตผู้อื่นมาลงจั่งซี้นะ เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ใจที่เฮาสิเริ่มเฮ็ดตอนใด เฮาก็ถ่ายทอดความสุขส่งต่อให้พี่น้องเบิ่ง สิ่งไหนที่บ่ดีพี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกมาเตือนกันคือเก่าจั่งซี้นะจ๊ะ
เราก็ถ่ายทอด มุมหนึ่งบางมุมของชีวิตเราให้ฟังให้เบิ่งนี่ล่ะครับ ความเป็นเรามันเป็นจั่งใด ถึงแม้ว่าอย่างน้อย ก็สิ มื้อหนึ่งเราก็สิได้ย้อนกลับมาเบิ่งของเราโอ๊ยเราเป็นมาแนวนี้ตั่วนี่ว่าซั้น
อืม
อันนั้นคืออย่างน้อยเดะครับ อย่างหลายอย่างได้ก็คือ ได้เพื่อนได้ฝูง
ได้มิตรภาพที่ดี
ได้มิตรภาพจาก คนที่บ่เห็นหน้าค่าตากันเลย
แม่น งงอะ
ก็ยังแบบโอ้
ที่เล่นเฟซยังบ่เท่าใดเดะพี่น้องพอมาเล่น YouTube มาเฮ็ด YouTube นี่ มีความรู้สึกมีความสุขอะเพราะว่ามันคือจั่งมันได้พ้อ แบบพี่ๆน้องๆเพิ่นมาให้กำลังใจคุณแม่คุณป้าทุกคนจั่งซี้นะจ๊ะ มันรู้สึกแบบ จากที่แบบว่าอีกมุมหนึ่งมีคนคอยซ้ำเติม แต่มามุมนี้ มีแต่ผู้ให้กำลังใจจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า มันก็เลยมีความสุขในการเฮ็ด YouTube
ผู้ดีก็ดีซุคนเอาโลด ดีหมายถึงว่า บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดหยังมันอาจจะผิดจริงเหมือน ที่เขาว่ามา พี่น้องก็ยังคอยให้คำสนับสนุนแนะนำ
อืม
ให้กำลังใจคือเก่าจั่งซี้นะครับ
อืม
แต่มันก็บ่ได้ ผิด100%จั่งซี้นะครับมันผิดใจเขาซื่อซื่อจั่งซี้นะ สิ่งที่เราเฮ็ดลงไป พี่น้องก็ยังอยู่ข้างข้างกัน
ยอมใจอีหลีพี่น้องเงือดใจพี่น้องที่ให้กำลังใจ
อืม
แบบตื้นตันใจอีหลีนะ ว่าปกติแล้วทิพย์กับมากนี่สิเป็นคนที่บ่ค่อยยุ่งกับผู้ใด ถ้าบ่เฮ็ดช่องนี่ก็คือสิอยู่แต่กับสองคนแล้วก็กับหมู่พวกที่สนิทกันอีหลีจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า
หมู่พวกที่
บ่
ส่ำว่าอยู่นำกันไปหมู่พวกที่ว่าไปอยู่สนิทน่ะ
แม่น บ่แม่นว่าสิได้มาแบบมาเห็นเปิดเผยชีวิตพวกทิพย์อีหลีจั่งซี้นะ
ครับ
บ่ได้แบบว่ามาเห็นความ นิสัยใจคอการเว้าการจาพอให้พี่น้องได้เบิ่งได้อ่านออกว่าทิพย์กับมากเป็นจั่งใด
อืม เพราะว่าส่วนหลาย ไผเห็นเราแวบแรกก็มีแต่ว่า บ่อยากเว้านำ
ยิงโต
บ่มักเออ
ว่ายิงโตมีนั่นมีนี่เป็นคนคือจั่งคนอีกระดับหนึ่งแต่จริงๆบ่แม่นเด้อพี่น้องบางทีเป็นคนที่
อืม
อาจสิแบบว่าใช้ของอาจสิเขาเอิ้นหยัง สมัยนี้
อืมสมัยนิยม
แต่งตัวเราก็ มักงามมักหล่อเราก็แต่งจั่งซี้นะพี่น้องแต่จิตใจเราน่ะเป็นคนบ้านบ้านติดดินบ่ได้มา
แม่น
รังเกียจผู้ใดหรือว่าสิมาดูถูกผู้ใดพี่น้องจ๋าทิพย์กับหมากนะ
อันนี้บ่ได้เว้าขึ้นเองนะครับ
จ้ะ
ก็คือ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพอได้มารู้จักกันแล้วเรียนรู้นำกันแล้วแล้วเขามาบอกให้ฟังแล้วเขามาบอกกับเราแบบนี้ก็เลยว่าอ๋อติกับมันเป็นแนวนั้นติก็เลยว่า
อืม
อุ๊ยเป็นหยังคือไปคิดกับข้อยจั่งซั้นจั่งซี้นะ
อืม อืม
เราได้ว่าอันนี้ให้บ่ได้เว้าขึ้นมาลอยๆครับ คนรู้จักกันคน ตั้งแต่แรกที่บ่กล้าเข้าหาที่บ่รู้จักกันกับเรานี่ล่ะพอได้มารู้จักกันสัมผัสกันเขาแล้วเว้าให้ฟังจั่งซี้เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
ก็พวกทิพย์ก็ ถึงจะเฮ็ด YouTube อาจจะคนติดตามน้อยหรือว่าถ้าอนาคตอาจจะติดตามเยอะพวกทิพย์ก็เป็นคือเก่าพี่น้องจ๋า
คือเก่าครับ
เป็นคนคือเก่าเพียงแต่ว่าบางครั้งคนอาจจะมาเปรียบเทียบว่าคนเฮ็ดช่องกับคนบ่เฮ็ดช่องเนาะคือยังมีพี่สาวที่โทรมาหาทิพย์นี่เราย้านเฮาคิดหลายว่าย้านเฮามาเรามาเกาะเฮาแบบว่ามีชื่อเสียงนั่นนี่บ่แม่นเด้อจ้ะ นะคะทิพย์ก็บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะแต่ว่า
อืม
ทิพย์ก็ฮักเราคือคนในครอบครัวทิพย์นะคะพี่สาวทุกคนอาจสิเข้าใจอาจสิรู้อยู่ดอกว่าเป็นผู้ใดเดี๋ยวคลิปหน้านี่ล่ะสิได้รู้ว่าเป็นผู้ใดพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราก็ อยากให้ทิพย์ไปเยี่ยมคุณยายนะคะแล้วก็ เอ็นดูแล้วก็มีความห่วงใยคือจั่งคนในครอบครัวอยากให้ทิพย์ไปหายายแล้วก็ซื้อของมาให้คุณยายจั่งซี้นะพี่น้อง
อืม
นั่นแหละก็ขอบคุณแบบน้ำใจที่พี่เพิ่นมีให้
ข้อยร้อยเติมข้าวเด้อว่าหั้น
เอาเหรอ เอาหมดติว่าหั่น
<laughs> ฮ้วยเว้าไปเว้ามามันละคือเดะกินข้าวน่ะ
เอา ตักให้บักหลายหนึ่งเด้อ
จั่งว่าหั้นแหล้วโอ้มื้อนี้กินข้าวสวยตื่นเช้า
เปลืองได้มื้อนี้เที่ยง
เรากินข้าวสวยแต่เราตื่นเช้ามื้อนี้
กินได้แล้วเพิ่นสิไปอำเภอพี่น้องไปหาขอใบ ขายอนุญาตขายเหล้าขายบุหรี่
ครับ
จ้ะ แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะลงกรุงเทพ เฝ้าเฮ็ดเวียกหม้องนี้ก่อนแล้วก็เฝ้าไปเฮ็ดเวียกกรุงเทพ
แม่นครับ ลงกรุงเทพนี่ บ่ได้ไปหลายหม้องครับพี่น้อง ไปเอาของแล้วก็กลับมาครับ ไปเช้าขนของเย็นงีบนิดนึงแล้วก็กลับเลยครับ
เป็นคนเอาของพี่น้อง
ไป ว่าสิไปกับน้องทิวนี่แหละครับ คือ เอาเว้าให้ฟังซะเถาะสิอันเป็นหยังติ คือผมมีบ้านเช่าอยู่พู้นหลังหนึ่ง เช่าร่วมกันกับอ้าย 2-3 คนเช่าเฮ็ดห้องอัดห้องดนตรีนี่แหละครับห้องอัดห้อง ห้องเฮ็ดเพลง ห้องมิกเสียง
เนื้อ
แล้วบัดนี้ของผมพวกกองชุดนั่นนู่นนี่ ผมเอาไว้รับงาน แบนเกียร์ต่างๆ โอ้ยถึงสิเอื้อม บัดนี้ เฮาก็เลยว่าคุยกันว่าอ่ะพอแล้วละปิดโตมันลงซะแยกย้ายกันดีกว่าแบกภาระบ่ไหว
มันโควิดเนาะจ้ะมันทุกคนอาจสิเป็นแบบนี้คือกันแต่ว่ามันอยู่คนที่หน้าที่และหน้าที่ของคนเนาะ
แม่น แม่นครับ ก็เลยว่าโอเค แยกย้ายผมก็เลยสิไปขนเอาของ ทุกคนก็จะไปขนเอาของออกจากบ้านหลังนั้นครับ นั่นละก็สิได้ไปกรุงเทพครับ
บ่ได้ไปเฮ็ดงานแต่ไปขนเอาของเจ้าของ
แม่นครับ โอเค มันก็โดนพอสมควรคลิปนี้เฮาก็ขอตัว เอวังปูรชนีก่อนพี่น้อง <laughs> ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวจั่งใดสิมาอัปเดตสู่ฟังอีกเด้อครับเด้อ
จ้ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ